สวัสดีครับ ผมคิว Star K.mer นะครับตอนนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างเกมด้วยโปรแกรม
ทอกมา
Scratch นะครับ Scratch นะฮะ ก็เป็นโปรแกรมสร้างเกม 2D ครับ สามารถสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน 2D ได้นะครับ อันนี้ผมจะมาสอน
เจ็บคอ
แบบยังไงเอาพื้นฐานกันเลยนะ แบบ แรกๆแก้ไข เดี๋ยวนี่แรกๆมันจะเป็นภาษาอังกฤษให้เราก็กดตรงนี้ครับ เลือกภาษาได้ครับเนี่ยมีภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรเยอะแยะภาษาจีนญี่ปุ่น ได้หมดครับ ตอนนี้ผมเป็นภาษาไทยแล้วฮะ ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายเลยครับสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ สร้าง ตัวเกมนะ แป๊บนึงรอเวลาเนาะเดี๋ยวผมจะมาสร้างตัวเกมครับฉากครับ สร้างฉาก สร้างการควบคุมนะครับ แล้วก็สคริปต์ทั้งหลายเหล่านี้นะฮะ
เขาบอกว่า31 ชื่ออะไรหรอเขาไม่ได้บอกว่า11 ชื่ออะไรหรออีนี่เสือกตอบว่าชื่อน้ำค่ะ
อันนี้ ผมจะมาดู ตัวอย่างตัวนี้ก่อนนะฮะ เปิดปัจจุบันฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด ตัวที่ผม
ปัญญาเขาถาม 31 ชื่ออะไรมึงไปตอบอะไรน้ำค่ะแล้วมึงดูเวลมัน11เขาถาม31อีบ้า
ทดลองครับสร้างตัวทดลองเรียบร้อยแล้ว ดูกันนะครับ นี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้นะ รอสักครู่ครับ
กินชาแล้วเหรอ
เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบเล่นนะครับ เต็มจอเลยครับเดี๋ยวเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็กดตรงธงสีเขียวนะครับ เพื่อเริ่มสคริปต์ทั้งหลายแหล่นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ยากที่สุดทุกคนเนี่ยนี่คือหน้าเพจของเกมนะครับ กดพื้นที่ว่างก็คือ spacebar นะฮะ กดไป โอเค นี่กด W อะไรเงี้ย ตอนที่มันสอนอยู่เมื่อกี้นะเดี๋ยวผมกดใหม่ฮะ นี่มันมีบอกให้อยู่ครับว่ากด D อะไรก็ได้ครับ เราสามารถ พิมพ์ได้นะครับ กดนะครับ กด D อะไร เรียบร้อยครับ เดินนะครับ ท่าเดินผม <laughs> ท่าเดินมันยังไงไม่รู้ ผมวาดรูปไม่ค่อยเก่งนะ อันนี้ก็ เวลานะไม่เป็นไรฮะ อันนี้ก็ กด F ยิงครับ โอ้ เวลาโดนยิงแล้วครับผม
โอ้ย ไอเวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระสุนค่อนข้างที่จะเน่าหน่อยครับ เอากระสุนหมด เฮ้ย อย่าพึ่งดิ โอเคครับยิง นี่ก็มีเป็นการตายแล้วมีสคริปต์ตายอะไรก็ว่าไปครับ อันนี้ผมจะมาสอนแบบมีพื้นฐานหมดเลยนะครับ
ไม่เข้าใจ
มีการยิง มีการเปลี่ยนกระสุนนี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของสคริปต์ทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะฮะ นี่อันนี้คือตัวละครนะครับ มาเริ่มจากพื้นฐานได้เลยครับ ใหม่ โอเค ทีนี้ก็ จะมาสร้างตัวละคร เอ้ย ต้องสร้าง ฉากก่อนนะครับ แรกๆ เอาฉากแบบไหนอะเอาแบบขี้เกียจขี้เกียจแล้วกันนะหน้าว่างอย่างนี้ก็ตั้งชื่อเกมมาเลย ชื่อเกมอะไรดีฮะ ชื่อ Som B I E Zombie นะ เอ้ย จะเขียนเกมดีปะ G M E I E เกม Zombie นะ แล้วก็ กด พื้นที่ว่าง เพื่อเริ่ม เกม แบบนี้นะ ไอ้ที่จับอยู่ไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ดำแล้วเลย เราจะได้มาหน้าเกมนะฮะ ใครอยากวาดรูปอะไรก็วาดใส่ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เอาได้นะฮะ ต่อจากนี้ก็จะ ถึงแบบนี้ก็ ต่อไปก็ต้องมีการตัวแนะนำว่าเล่นยังไงอะไรก็ว่าไปนะ แล้วแต่คุณเลยฮะ กดดีกดอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลย แต่ผมจะข้ามไปฉากเลยนะฮะ ข้ามไปฉากเลย สมมุติว่า วาดฉากวาดท่าไม่เป็นว่ะ อะไรเงี้ย นี่ มั่วๆแม่งเลย อ่ะ ออกคำ มั่วๆแม่งเลย นี่ อี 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 ใครขี้เกียจก็นำเข้าเลยครับ นำเข้านี่ก็จะมีสำเร็จรูปมาให้ครับ นี่ เอาแบบไหนดีเนาะ เอาแบบไหนดี ด่านอะไร เอ้ย เอาแมปอะไรดีครับ ห้องนอนมี เดี๋ยวผมหาสถานที่ หาแบบสวนสาธารณะหน่อย โรงเรียน โรงเรียนนะ นี่ โรงเรียนนี่คือโรงเรียนเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีทำอะไรครับ เราก็ต้องใส่สคริปต์ก่อนนะครับ ปั๊บ เมื่อถูกคลิกสีเขียวที่ผมกดนะครับ ไอ้ตัวนี้นะฮะ คือมันจะกระจายค่าการเริ่มต้นของเกมหมดเลยครับ มันจะเตียงแบบตามสคริปต์เลยนะครับ เมื่อไอ้นี่ถูกคลิก พอกดคลิกปุ๊บ มันก็จะอยู่หน้าจอแบบนี้ใช่ไหมนะครับ ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นฉากหนึ่งก่อน ปึ๊บ นี่ เวลาคลิกจะได้มาเด้งอยู่หน้านี้นะครับ ต่อไปควบคุม รอจนกระทั่ง ใส่เข้าไป แป้นพื้นที่ว่างถูกกด นั่นก็คือ spacebar นะครับ เปลี่ยนสลับพื้นที่พื้นหลังเป็นพื้นหลังที่2ลองกดดูนะครับ ปึ๊บ กด spacebar ปั๊บ แน่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ มันก็ไม่ได้มีต่อไปแล้วมันก็จะหยุดสคริปต์เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ต้อง ส่งกระจายด้วย ส่งกระจาย ส่งค่ากระจายนะครับ พิมพ์ไปว่าเริ่ม เกม นี่ ส่งค่ากระจายเมื่อพวกตัวละครได้รับค่านี้จะทำงานนะครับ แบบทำงานต่อเนื่องครับ อย่างนี้ เมื่อเริ่มเกม สลับเป็นพื้นที่หนึ่งอันนี้สมมุตินะครับ กด spacebar ปึ๊บ มันจะสลับมาทันทีครับ ถ้ามันกระจายค่าตัวนี้ก็ได้รับค่ามาก็จะสลับเป็นพื้นหลังที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวละคร ตัวละครนะครับ เอาแบบ ผมชอบ stickman นะฮะ ตัวเส้นนะฮะ ตัวเส้นหลายคนอาจจะรู้จักครับ ใครๆก็ต้องวาดกันทั้งนั้นนะฮะ ตัวดำ ปื้อๆหน่อย ใส่ชุด เอาประมาณนี้แหละ ขามันนะ ขามันก็ต้องมีมือด้วยฮะ ต้องมีมือด้วยครับ นี่ครับ ปึ๊บ เราก็ได้ตัวละครมาแล้วครับ เดี๋ยวมันดำนะครับ มันดำ ใจครับ มันดำ หัวโตไปหน่อยไหม ช่างมันเถอะ ไหนๆ สมมติว่าตัวนี้เป็นตัวละครครับ มันก็ต้อง สร้าง ให้มันขยับนะครับ โดยการคัดลอกนะครับ แล้วก็ต้อง หรือวาดใหม่ก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลยครับ ลบแล้วก็วาดใหม่ฮะ อันนี้ผมจะเอาแบบง่ายๆก่อนเลยครับ คือลบขามันครับ ลบขา ลบแขนตรงนี้นะครับ ลบไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอะไรครับ ไม่ต้องแล้วครับ ลบไปเลยครับ เราจะรู้ว่ามันง่าย การ ก็เหมือนการสลับขานะฮะ เอามัน เนียนๆหน่อย เป็นการสลับขาของตัวละครนะฮะ เหมือนทำท่าเดินนะฮะ ปึ๊บ เอาเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ลบ เหมือนไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ส่วนแขนก็ ลองดูแล้วกันนะ ปึ๊บ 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 เอาคิดว่าเหมือนแล้วกันนะ อ่ะ คุณคิดว่าเหมือนแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ คิดว่าเหมือนแล้วกันละ เอาคิดว่า เหมือนพอละ ไม่ต้องอะไรมากมาย เอามาแบบเหมือนพอละ <laughs> โอเค ทีนี้ก็ต้องมีการทำท่าต่อยนะครับ ต่อยครับ ต่อย ต้องทำท่าต่อยครับ ทำท่าต่อยครับ มีเดินแล้วก็ต้องมีต่อยมีอะไรบ้างนะฮะ กระโดดครับ เกมนี้ต้องมีกระโดดด้วยครับ ถ้าไม่มีกระโดดอีกคือว่าแบบหมดหนุกเลยฮะ ทุกเกมก็ต้องมีการโดดบ้างนะฮะ ต่อยครับ ปึ๊บ จับนี่จับจับนี่ แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เอา สีนี้แล้วกันนะผมชอบสีนี้ ฟูบนี่เป็นหมัดครับ วาดเลยครับ แล้วก็ลงสีแล้วครับปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บฟึบแหมก็จะเหมือนต่อยแล้วเอ้ยไม่ค่อยเหมือนแฮะ ก็ต้องวาดอีกทีฮะ ปึ๊บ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  วาบเอา เอาประมาณนี้แหละยังไงก็ต้อง ฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบอย่างเงี้ย ฟับฟึบ นี่ พักมือครับแบบต่อยแล้วพักมืออะฟึบ ต่อยพักมือ แหม ทีนี้ ต่อไปก็เป็นกระโดดครับกระโดด เราก็ต้อง ลบหัวลบตัวให้หมดเลยครับแล้วก็อย่าเพิ่งลบขาครับเพื่อเป็นกำหนดว่าแบบยังไงอะตรงนี้คือขามาครับคือแบบเหมือนตอนเหยียบพื้นอะเดี๋ยวถ้าเกิดคุณลบขาไปแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่รู้ว่า มันยังไงอะตัวมันไม่เท่ากันจะไม่สมดุลกันนะ โอ้โห ปึ๊บนี่เอาแบบนี้ก็ได้ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ อย่างนี้นะฮะลบเลยครับนี่ ก็จะกระโดดแล้วครับนี่ปึ๊บฟึบ ฟึบ ฟึบ แล้วก็ต้องทำเอฟเฟกต์กระโดดนะฮะลากมาตรงนี้นะ การควบคุมตัวละครครับเมื่อได้เริ่มเกมแล้วครับแรกๆจะเป็นฉากก่อนนะครับให้กดซ่อนก่อนนะฮะเฮ้ยแสดงซ่อนก่อนนะฮะนี่ก็ซ่อนครับซ่อนไปเลย เมื่อได้รับ เพิ่มเสียงนะฮะลดเสียงนะครับเวลาต่อยเวลาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลดเสียงด้วยแล้วก็ เมื่อรับค่าเริ่มเกมครับให้ทำงานนะฮะ เอาแสดงก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันมองไม่เห็นมันจะยาก เมื่อได้เริ่มเกมนะฮะให้แสดงฮะ กดแสดงปุ๊บแล้วก็ ก็ดึงมาเหมือนเดิมครับแต่ผมซ้ำเอาครับไม่เป็นไรฮะทีนี้ก็ วนซ้ำตลอดนะฮะ ถ้าเรากด เดี๋ยว รอจนต้องสลับพื้นที่ สอง สองนะครับ รอจนกระทั่ง ปึ๊บ แป้นพิมพ์ กด เดินหน้ากดดีนะ ดีถูกกดอาจจะสลับชุดนะฮะ แล้วก็ รอประมาณสัก 0.3 แล้วก็มาเป็น 0.1 ต่อนะฮะ เป็นท่าที่เรายืนอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรฮะ ทีนี้ก็ รอเหมือนเดิมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะมาทดสอบกันดูนะครับ กดคลิกนี้ก็ได้ครับ หรือกดธงสีเขียวก็ได้ครับ แต่ธงสีเขียวคือจะเริ่มทำการ รันหมดนะฮะ เราจะมาเฉพาะตรงนี้แล้วกันครับ ปึ๊บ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  นี่ เดินแล้วครับ เริ่มเดินแล้วครับ กดตัวดีครับ เดินนะครับ แต่ พื้น แต่ตัวมันยังอาจจะไม่ขยับนะ แต่ตัวมันขยับแล้ว แต่มันจะยืนเฉยๆนะฮะ ก็ให้เรา เหมือนเดิมครับ เมื่อเริ่มเกม วนซ้ำตลอด รอจนกระทั่ง หรือท่าก็ได้ครับ หรือกดท่าก็ได้นะครับ แต่ผมทีนี้จะ อันนี้มันจะดีกว่านะครับ อันนี้มันยังไงอะ แบบ มันจะ ปวดหัวนิดหน่อยฮะ คือแบบมันไม่ทำตามครับ บางครั้งมันก็บั๊กนะฮะ กดดี ดีฮะ กดดี ปึ๊บ แล้วก็ เคลื่อนที่เอาประมาณสัก 59 กันพอฮะ 59 เริ่มเลยครับ ปึ๊บ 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 อะไรอ่ะ นี่ เงี้ยว งา โอเค แล้วถ้าจะให้มันหันข้างก็กดตรงนี้นะฮะ คือจะเล่นได้เฉพาะซ้ายขวาครับ บนล่างนี่คือจะเล่นไม่ได้นะฮะ อันนี้คือแบบไม่ต้องหมุนครับ ไอตัวนี้ก็จะอยู่เฉยๆครับ หมุนไม่ได้ฮะ อันนี้ก็คือหมุนได้ครับ 360 องศาครับ อันนี้จะได้เฉพาะ 180 ฮะ ข้างครับ หันข้าง ข้างซ้ายข้างขวา เฉพาะข้างซ้ายข้างขวานะ กดตรงนี้ครับ เล่นซ้ำฮะ เดี๋ยว นี่ต้องมีควบคุมทิศทางด้วยนะครับ อันนี้คือขวานะครับ ถูกต้อง เอ้ย เดี๋ยว ต้องมาใส่อันนี้ดิ นี่ ใส่อันนี้ ควบคุมทิศทางนะฮะ แล้วก็กด A นะฮะ A เพื่อไปทางซ้ายฮะ แล้วก็คัดลอกมาเหมือนเดิมฮะ ลบ เปลี่ยนค่าเป็น 5 เป็นลบ แล้วก็ลบ 90 องศา เราจะเล่นให้หมดเลยนะฮะ ปึ๊บ กด space bar ปึ๊บ เริ่มเกม ปั๊บ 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 เอา อ๋อ กด D ฮะ กด S ต้องกด A ฮะ กด A ปั๊บ ปั๊บ เอา กำ <laughs> ขวา เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ เอา ปึ๊บ เอา แล้วมันเดินไม่ได้ไปเนี่ย อ๋อ อันนี้คือซ้าย 90 เรา อ๋อ อ๋อ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ได้แล้วครับ มีการผิดสคริปต์นิดหน่อยครับ คือ ได้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ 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 หันซ้ายหันขวาได้ฮะ เออ เออ เดิน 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 ได้ครับ กดต่อยแล้วครับ เริ่มมาเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อเริ่มเกมวนซ้ำ รอจนกระทั่งกด F จู่โจมนะ กด F ตี ใส่ ชุดที่3นะครับ คือการต่อยฮะ ชุดที่3ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เดี๋ยว จะกระดิกทำไมเนี่ยฮะ 3 แล้วก็4 4เปล่า 4 แล้วก็1 กลับมาที่1 เพื่อมาเป็นเหมือนเดิมฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมาลองรันใหม่ดูครับ ปึ๊บ กด F นี่ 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 ชุดหน้า ต่อยได้แล้วครับตอนนี้ ควบคุม เหลือแต่กระโดดนะครับ กระโดด ทำเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มเกม รอจนกระทั่งกด W W ก็เป็นด้านบนนะ ของเกม FPS นะฮะ ลบทิ้งก่อนนะ จะมาทำการเลือกใหม่นะฮะ เอาแบบง่ายๆเลยครับ แบบทำง่ายๆคือทำซ้ำ 50 ขึ้นไปข้างบน ให้กูขึ้นไปยังไงวะเนี่ย Y เดี๋ยว Y คือด้านตรงกับล่างใช่ไหมครับ เปลี่ยน Y ต้องตั้งค่า y เป็น0ก่อน เปลี่ยน y ทีละ2แล้วกันนะ 2 50 ต้องลบด้วยนะฮะ ลบด้วยเพื่อกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะ ปึ๊บ เอา เดี๋ยวจมดิน <laughs> เดี๋ยวจมดินครับ แล้วก็ ปึ๊บ กลับมาเป็นชุดที่1 ลองโดดดูครับ เราจะมาลองโดดดูครับ ปึ๊บ มีต่อย อุ้ย เจาะ เจาะ นี่ เดินซ้ายเดินขวาครับ กด W ปึ๊บ โดด อืดมากเลย <laughs> โอ้โห อืดมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ นะครับ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนค่านิดหน่อยฮะ อืดไปไหม 10 เอา 20 พอ เดี๋ยวมันนาน เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ปึ๊บ กด W ปึ๊บ โอ้โห สูงเหลือเกิน เอา บั๊กเลยทีนี้ ลืมลบครับ ลืมลบ เอาใหม่ครับ ปึ๊บ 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 โดดแล้วครับ เอ๊ะ โดดแล้ว เอา ยังมีนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไร ยังมีบั๊กนิดหน่อยครับ ตอนเดิมก็จะเป็นอย่างเงี้ย โดด ปุ๊บ ปุ๊บ ลองเปลี่ยน y เป็น 20 ดูครับ เอาประมาณ 5 พอครับ เอา 5 แล้วก็ลบ 20 นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงฮะ โดดแล้วครับ โดดเหมือนจริงแล้ว ปึ๊บ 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 ต้อย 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 <laughs> สามารถใส่เสียงได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสียงตัวนี้แล้วกันนะ ลากเข้าไปใส่เลยครับเสียงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เสียง เล่นเสียง กดปั๊บ นี่ ปั๊บ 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 เรียบร้อย ปั๊บ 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 ไก่ปั๊บ ไม่ใช่ละ ส่วนเรื่องควบคุมนี่ก็ สอนกันเรียบๆเสร็จแล้วนะครับ นี่มีกฎอะไรเรียบร้อยแล้ว การควบคุมแล้วก็การรันของสคริปต์นะครับ ก็อย่าลืมดู part ต่อไปครับ part ต่อไปคือการรับค่าของฝ่ายตรงข้ามครับ แล้วก็การสร้างเกมแบบเต็มรูปแบบนะครับ รอดู part ที่2เลยครับ สำหรับนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบหรือว่า แบบยังไงอยากสร้างเกมก็มาหา เนี่ยผมจะ ส่ง ผมจะวางลิงก์โหลดไว้ข้างล่างครับ โปรแกรม Scratch นะครับ ไปหาโหลดกันได้ครับ ก็ แล้วแต่ครับ คุณจะสร้างอะไรก็สร้างความคิดสร้างสรรค์นะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยดิ บาย บายดิ บ๊ายบาย
I'm